สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คอมกำลังอืดๆ ช้าๆ หน่วงๆ อยู่ใช่ไหมคะ เลยเข้ามาดูคลิปนี้กัน วันนี้นะคะระดามีวิธีลบไฟล์ขยะง่ายๆในเครื่องนะคะ เพื่อทำให้คอมเราเร็วขึ้นลื่นไหลเร็วขึ้นนะคะ คอมไม่หน่วงนะคะ เล่นเกมหรือว่าทำงานก็รู้สึกว่าไม่ช้าไม่แหลกนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เรามาเข้ากันเลยที่ปุ่ม Start ค่ะ หรือปุ่ม Windows นะคะ กดเข้ามาตรงมุมซ้ายล่างนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่มุมซ้ายล่าง แล้วก็กดเข้ามาที่รูปเฟืองตรงนี้ค่ะ หรือว่า ชื่อปุ่มว่า setting นะ เข้ามาปั๊บเราเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อแรกเลยค่ะคำว่า system ค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ ตอนนี้มันเลือกไว้ที่ display เนอะเราก็เลื่อนลงมา ชื่อว่าอันนี้ storage นะคะ กดเข้ามาปั๊บ มันก็ประมวลผล ประมวลผล รอให้มันประมวลผลจนเสร็จนะคะสำหรับใครคอมที่ไฟล์เยอะๆหนักๆ หรือว่าคอมที่สเปคต่ำกว่านี้นะคะ มันก็อาจจะประมวลผลนานนิดนึงนะคะ จากนั้นกดเข้ามาที่ temporary file ค่ะ หรือว่ารูปไอคอนถังขยะนะคะ กดเข้ามาแล้วปั๊บ จากนั้นมันก็จะสแกนค่ะ สแกนหาข้อมูลไฟล์ขยะนะคะ ตรงนี้ค่ะให้เราทำการติ๊กนะคะ ว่าเราจะลบไฟล์ตรงไหนบ้างเนี่ยแล้วเราก็จะกดติ๊กหมดเลยค่ะ จะกดติ๊กไว้ทุกอันเลย หรือใครจะไม่กดติ๊กในบางส่วนก็ได้นะคะ ก็ติ๊กตามใจชอบเลย ก็ลองอ่านๆแปลภาษาดูนะคะ ว่าอันไหนควรลบไม่ควรลบนะคะ แต่ส่วนตัวลดาก็จะลบหมดเลย จากนั้นลดาก็กด remove file เลยค่ะ กดลบมันให้เกลี้ยงเลยค่ะ ทะเดิม เสร็จแล้วค่ะ เท่านี้เอง คอมเราก็จะกลับมาลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด เหมือนเดิมแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใครอยากให้สอนเกี่ยวกับเรื่องคอมด้านใดสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ใครทำได้ไม่ได้หาตรงไหนไม่เจอในคอมนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Because I'm in with the chips down. Flip on the swag with my hips down. Everybody wanna pimp the nymph out. Cage is open, let's escape from Chimp Town. Rick James, James Brown, they can make the Rick Brown. Meanwhile, Forrest Gump like to throw the shrimp down. Fist grab the handheld, I could wear the grip crown. Don't skip now, keep the needle on the vinyl.